วันนี้เราจะไปถวายสักการะพระบรมศพกันครับ สำหรับการเข้าถวายสักการะพระบรมศพแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม จะเป็นการถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัย ณ ศาลาสหไทยสมาคม โดยส่วนที่ 2 ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน จะเป็นการเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์สีดำคอปก งดกางเกงยีนกางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนกุดสำหรับสุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้าถุงคลุมเข่าสีดำเท่านั้น และถ้าใครเดินทางโดย MRT เหมือนกันก็ให้ลงสถานีสนามชัยประตูที่ 1 เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะเดินหรือเรียกวินได้หมดเลย เมื่อถึงสนามหลวงแล้วก็ให้ไปจุดแรกเลยนั่นก็คือจุดคัดกรอง เดินต่อมาที่จุดที่ 2 นั่นก็คือนั่งรอที่เต็นท์จุดพักคอยตามลำดับคิว ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่จะแจกอาหารพระราชทานรวมไปถึงสามารถนำไปนั่งทานแล้วก็เข้าห้องน้ำนั่งรอได้เลย ตามมาต่อที่จุดที่ 3 เจ้าหน้าที่จะพาลงไปที่อุโมงค์แล้วก็ทำการตรวจสอบความเหมาะสมของเครื่องแต่งกายทุกคนสำหรับสุภาพสตรีที่แต่งตัวมาไม่เรียบร้อยก็มีผ้าถุงให้ยืมเช่นกัน จุดที่ 4 เจ้าหน้าที่จะพาไปจุดตรวจค้นสัมภาระเครื่องสแกน ตรงบริเวณทางเข้าพระบรมมหาราชวัง และจุดสุดท้ายจุดที่ 5 เจ้าหน้าที่จะพาไปพักรอบริเวณเต็นท์เพื่อรอเข้าสักการะพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วบริเวณทางออกขวามือจะพบกับ Queen Sirikit Museum of Textile ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าไทยและประวัติศาสตร์ของเครื่องแต่งกายของคนไทย ซึ่งปัจจุบันเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย